สวัสดีค่ะ วันนี้เพจช่างซ่อมผ้านะคะ จะมาทำคลิป การ ทำขาเบิ้ลนะคะ ปลายขาที่เบิ้ล เบิ้ลแบบนี้นะคะ ขาเบิ้ลมีวิธีทำหลายวิธีนะคะ แต่วันนี้ลูกค้าเน้นนะคะ เน้นที่จะเอาแบบนี้เราก็ต้องทำไปแบบนี้นะคะ เราก็ อันนี้เป็นตัวอย่างนะคะ เป็นตัวอย่างที่ลูกค้าต้องการความยาวนะคะ เราก็ มาวัดความยาวของตัวอย่างก่อนนะคะ ว่าความยาวของลูกค้าเท่าไหร่นะคะ วิธีวัดเราก็ เอาสายวัดมาตรงเอวนะคะ สุดๆแล้วเราก็ดึงสายวัดนะคะ ตียาวลงไปแบบนี้ แบบนี้นะคะ ตัวนี้37ครึ่งนะคะ37ครึ่ง เราก็จดไว้ก่อนนะคะ37ครึ่ง เสร็จแล้วเราเอางานนะคะ ที่เราจะต้องตัดให้ลูกค้านะคะ มาวางแบบนี้นะคะ เพื่อที่เราจะเช็คความยาวที่เราต้องการนะคะ ตัวเมื่อกี้37ครึ่งใช่ไหมคะ เราก็จะเริ่มวัดจากขอบเอวนะคะ ขอบเอว ของลูกค้าเนี่ย วางทอดสายวัดยาวลงไปนะคะ กล้องมันอาจจะ เห็นไม่หมดนะ เราต้องการเส้นจริงที่37ครึ่ง เราก็ต้องเผื่อลงไปนะคะ เผื่อลงไปที่ปลายขานะคะ ติ๊กไว้ที่37ครึ่งก่อนนะคะ แล้วเราก็เผื่อลงไป อีก1นิ้วนะคะ ก็เป็น38ครึ่ง เผื่อลงไปเลยนะคะ38ครึ่งอีก1นิ้ว พอเราเผื่อไปอีก1นิ้วนะคะ ทีนี้เราจะต้องพับเย็บนะคะ ของตัวอย่างนะคะ ดูที่ตัวอย่าง ตัวอย่างเขาพับเย็บใหญ่ประมาณ เราวัดดูนะคะ พับเย็บ2นิ้ว2นิ้ว2นิ้ว1 4นะคะ แล้วก็พับขึ้นไปเนี่ยประมาณ นิ้วครึ่งนะคะ เมื่อกี้เราเผื่อมา1นิ้วแล้วใช่ไหมคะ แล้วเราต้องพับเย็บใหญ่2นิ้ว นิ้ว1 4ใช่ไหม ลืมแล้วแป๊บเดียว นิ้ว1 4นะคะ อ๋อไม่ใช่2นิ้ว1 4นะคะ เราต้องเผื่อออกไปอีก2นิ้ว1 4นะคะ จากเส้นเมื่อกี้ จากที่เราเผื่อแล้ว1นิ้วนะคะ เผื่อตอนเราพับขึ้นมาแล้ว1นิ้ว เสร็จแล้วเราก็ขีดนะคะ ขีดปกติเหมือนเราตัดขา ถ้าเราไม่มั่นใจนะคะ ถ้าเราไม่มั่นใจว่าเราเผื่อพอไหมนะคะ เราลองพับดูก่อน สมมติว่าเราพับเย็บขึ้นมาแค่นี้ใช่ไหมคะ2 นิ้ว 1 4เมื่อกี้ใช่ไหม แล้วเราพับขึ้นอีกทีนึงนะคะ พับขึ้นอีกทีนึงเนี่ย ความยาวของขานะคะ จะได้ที่ 37 นิ้วครึ่งหรือเปล่านะคะ อันนี้เป็นการทดสอบดูว่าเราเผื่อพอหรือเปล่านะคะ เพราะว่าการทำขาเบิ้ลเนี่ย ก็ได้พอดีนะคะ อันนี้นะคะ เป็นวิธีการเช็คที่แบบว่า เราไม่มั่นใจว่าเราทำถูกหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย เราก็ทำแบบช่างนี่นะคะ เราก็ขีดเส้นนะคะ เส้นที่เราจะพับ เมื่อกี้เราขีดเส้นที่เราจะตัดใช่ไหมคะ แล้วเราก็ขีดเส้นที่เราจะพับ มาด้วยนะคะ มันลายเยอะหน่อยนะ ไอ้เส้นชัดๆนี่นะคะ เสร็จแล้วเราก็ตัด ริมเลยนะคะ เพราะเราจะใช้โพ้งแล้วเย็บนะคะ มันจะทำไมเราถึงโพ้งแล้วเย็บ มันทำให้บางนะคะ มันทำให้ตะเข็บบาง ถ้าเราไปพับแล้วก็เย็บเนี่ย เวลาเราเบิ้ลขึ้นมา มันทำให้ตะเข็บหนา พอเราตัดเสร็จแล้ว เราก็เอาไปโพ้งริมนะคะ ไปโพ้งริม เราโพ้งริมมาแล้วนะคะ เราก็ไปรีดพับนะคะ รีดพับตรงที่เราขีดไว้แบบนี้นะคะ รีดพับ พับนี้เข้าไปนะคะ พับนี้เข้าไปตรงรอยที่เราขีดนะคะ เนี่ย แล้วเราก็รีดให้เรียบร้อยนะคะ รีดพับแบบนี้ให้เรียบร้อยนะคะ เนี่ย เสร็จแล้วเราก็จะเย็บข้างในนะคะ จะเย็บข้างในใหญ่ๆอย่างนี้เลย เย็บธรรมดานี่แหละนะ ถ้ามือใหม่ก็เนาก่อนนะคะ ถ้าไม่เนาเดี๋ยวเย็บไม่ได้นะ แล้วเราก็มาเย็บเลยนะคะ ปกติเราจะแบบนี้เราจะไม่ค่อยได้ทำนะคะ เราจะทำอีกแบบนึง แบบนั้นเราว่าง่ายดี แต่ว่า ลูกค้าท่านนี้เขาเน้นเนาะว่าต้องเอาให้เหมือนตัวอย่าง ก็เลยทำ ให้เหมือนตัวอย่างนะคะ ก็เย็บขอบใหญ่ๆอย่างนี้เลยนะคะ 2 นิ้ว 1 กระเบียดที่เราวัดไว้นะคะ เราเผื่อผ้าไว้ เนี่ย จากริมนี้ขึ้นมาเป็น2 นิ้ว 1 กระเบียดนะคะ ที่เราวัดไว้ แล้วเราก็ เผื่อยาวลงมาแล้ว1 นิ้วใช่ไหมคะ แล้วก็พับเย็บอีกข้างนึงเหมือนกันนะคะ พอเราเย็บเสร็จแล้วทั้งสองข้างนะคะ เราก็เอามารีดนะคะ เอามารีดให้รอยเย็บมันแบน มีเหล็กทับหรือว่าเตารีดเก่าๆนะคะ เราก็ใช้ ทับไปด้วยให้มันแบนไปเลยนะคะ ให้ตะเข็บมันตาย ภาษาช่างเขาเรียกให้ตะเข็บมันตาย พอเสร็จแล้วนะคะ เราก็จับพับขึ้นนะคะ จับตรงริมปลายขาที่เราเย็บสันทบไว้นะคะ พับขึ้น แค่ตรงที่เราเผื่อความยาวลงมาอีก1นิ้วนะคะ พับตรงนี้ พับขึ้นไปแบบนี้เลยนะคะ พอพับเสร็จแล้วเราก็รีดนะคะ เราก็รีดให้มัน เป็นรอยเลย กางเกงปลายขาเบิ้ลเนี่ย เดี๋ยวนี้เขาไม่ค่อยจะใส่กันแล้วนะคะ เพราะว่ามันจะทำให้ดูอ้วนอะไรประมาณเนี้ย ดูต้นขาใหญ่ หนาอะไรประมาณเนี้ย เขาก็จะไม่ค่อยใส่ แต่ลูกค้าท่านนี้ทำไมอยากจะใส่ก็ไม่รู้ สองข้างทำเหมือนกันนะคะ พับตรงรอยที่เราเผื่อมา1นิ้วนะคะ ที่เมื่อกี้ที่มีหลายๆเส้นน่ะ เราก็พับขึ้นไปนะคะ พับขึ้นไปพับออกมาข้างนอกนะคะ เบิ้ลขาคือพับออกมาข้างนอก เขาเรียกว่าเบิ้ลนะคะ เอาตะเข็บเนี่ยออกมาโชว์ข้างนอก เสร็จแล้วเรารีดพับเสร็จแล้วนะคะ เรามาเช็คความยาวอีกทีหนึ่งนะคะ ว่ามันได้เท่าที่เราต้องการหรือเปล่านะคะ37ครึ่งนะคะ37ครึ่ง ตอนนี้ได้37ครึ่งแล้วนะคะ นี่นะคะ37ครึ่ง ทีนี้เราก็จะไปเย็บย้ำกัน วิธีเย็บย้ำนะคะ เราจะไม่ย้ำบนขอบแบบนี้นะคะ เราย้ำลงเส้นตรงเส้นมาเลยนะ ตรงเส้นตะเข็บข้างสองข้างนะคะ ย้ำขึ้นมาเลย เบิ้ลมันทำได้หลายวิธีนะคะ อันนี้เป็นวิธีหนึ่งนะเพื่อนๆ เราก็ย้ำตรงตะเข็บแบบนี้เลยนะคะ พอเราย้ำเสร็จแล้วนะคะ พอเราย้ำข้างสองตรงตะเข็บข้างสองข้างของกางเกงเนี่ยก็เสร็จนะคะ ก็จะเป็นอย่างนี้นะคะ การเบิ้ลก็จะเป็นอย่างนี้ การเบิ้ลก็จะเป็นอย่างนี้แบบเย็บแล้วก็พับขึ้นมาเฉยๆนะคะ อันนี้เป็นวิธีหนึ่งนะคะ ที่ทำแบบขาเบิ้ล เป็นวิธีการตัดและวิธีการเผื่อนะคะ เพื่อนๆเนี่ยแล้วเราก็มาเช็คดูนะคะว่าความใหญ่เนี่ยเท่ากันไหมนะคะ ที่เราพับ เราอาจจะเช็คดูก่อนที่เราจะย้ำก็ได้นะคะเนี่ย เขาเท่ากันก็โอเคนะ แค่นี้ก็เสร็จนะคะ วิธีการ ตัวนี้มันทำยากเรียกแพงหน่อยก็ได้นะ เรียก70 บาทก็ได้ปกติพับเย็บเฉยๆนะ มันแค่50 บาท เราอาจจะเรียก80 บาทก็ได้นะ 70-80 บาทก็ได้นะคะ ก็มีเท่านี้นะคะ ขอบคุณค่ะ ไปแล้วจ้า